ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พ่อท่านดำ จันทสโล หรือพระครูนิภาวิหารกิจ อดีตเจ้าวาดวัดใหม่นภาราม จังหวัดนราธิวาส พระสงฆ์รูปหนึ่งที่มีอัธยาศัยดี สมถะ มีเมตตาธรรม มีศีลาจารวัตรเคร่งครัดต่อพระธรรมวินัย จนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธา อัตโนประวัติ นามเดิมชื่อดำ พูนเทพ เกิดเมื่อวันที่ 15 เมษายน ปีพุทธศักราช 2484 ที่บ้านโคกไผ่ หมู่ที่ 2 อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส เป็นบุตรของนายจันทร์ และนางจันทร์ ภูลเทพ เมื่ออายุครบ 20 ปี เข้าพิธีอุปสมบท เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2504 ที่พัทธสีมา วัดใหม่นภาราม สำเร็จยติจตุถกรรม เมื่อเวลา 14 นาฬิกา โดยมีพระครูนิพัฒน์การัญญู วัดประชุมชนธาดา เป็นพระอุปัชฌาย์ พระสมุพ่วง วัดบางนรา เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอธิการนุ้ย วัดใหม่นภาราม เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายา จันทสโร จากนั้นย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่วัดประชาภิรมย์ อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส ได้ปฏิบัติในหน้าที่ของพระนวกะตามพระวินัยโดยเคร่งครัด ทั้งได้กระทำกิจวัตรคือ อุปัชฌายวัตร อาจิรวัตรด้วยดีตลอดมา ได้ศึกษาพระปริยัติธรรมจนสอบได้นักธรรมชั้นตรี โท และเอกตามลำดับ อีกประการหนึ่ง ชมชอบทางด้านวิทยาคม จึงได้ไปศึกษากับพ่อท่านคน ปุณณสุวรรณ มหาเถร วัดจตุมาราม หรือบางแซะ รัฐกันตัน มาเลเซีย นอกจากนี้ยังได้ไปเรียนวิชาอาคมจากพระอาจารย์ต่างๆหลายแห่ง อาทิ พ่อท่านดี วัดสังฆสิทธาราม พ่อท่านคง วัดพุทธ หลวงพ่อปี้ วัดลานหอย พระอาจารย์บก สำนักสงฆ์วิปัสสนา พ่อท่านคง วัดเกศรธิการาม เป็นต้น หลังออกพรรษาจึงได้แบกกลดสะพายย่าม แสวงหาความวิเวกตามป่าเขาลำเนาไพร เคร่งครัดธุดงค์ไปทั่วภาคเหนือ ลาว พม่า โดยเดินทางด้วยเท้าเปล่า ผ่านจังหวัดหนึ่งไปสู่อีกจังหวัดหนึ่ง ค่ำไหนนอนนั่น ทำวัตรสวดมนต์พักผ่อนภาวนากันตรงนั้น เช้าออกบิณฑบาตฉันจังหันจากพระสงฆ์ที่อยู่ในวัดอันอุดมสมบูรณ์ ฉันวันละ2 มื้อ มาสู่ความเป็นพระป่าฉันวันละมื้อ บางมื้อก็อด สำหรับเกียรติในด้านการปกครองและด้านอื่นๆย่อมประจักษ์แก่สายตาประชาชนทั่วไป กอบด้วย ความประพฤติชอบ ตามวิสัยสมณเพศ มีสติปัญญาวิสัยทัศน์ เป็นพระที่พูดจริงทำจริง ขยันหมั่นเพียร นับตั้งแต่ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสด้านบริหารปกครอง สร้างคุณูปการไว้มากมาย ลำดับผลงานการปกครองและสมณศักดิ์ ปีพุทธศักราช 2518 ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดใหม่นภาราม ปีพุทธศักราช 2524 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็น พระครูนิพาวิหารกิจ ปีพุทธศักราช 2527 เป็นเจ้าคณะตำบลพร่อนเขต 2 ปีพุทธศักราช 2528 เป็นพระอุปัชฌาย์ ปีพุทธศักราช 2538 เลื่อนสมณศักดิ์สัญญาบัตรพัดยศ เป็นเจ้าคณะตำบลชั้นโท ปีพุทธศักราช 2543 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์สัญญาบัตรเทียบเจ้าอาวาสคณะอำเภอชั้นเอก ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีพลังจิตตานุภาพสูง วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังที่ปลุกเสกไว้คุ้มครองผู้ที่นำติดตัว ก็ปาฏิหาริย์มากมาย เป็นที่พึ่งพาทางใจของเหล่าทหารที่ส่งไปรักษาความสงบในท้องที่จังหวัดนราธิวาส หลังจากอุทิศตน ทำงานตรากตรำหนักตลอดระยะเวลาในช่วงบั้นปลายของชีวิตความไม่เที่ยงของสังขาร เริ่มอาพาธบ่อยครั้ง ด้วยโรคประจำตัว ความดันโลหิต เบาหวาน กระทั่งเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2551 จึงมรณภาพอย่างสงบ สิริอายุ 67 ปี พรรษา 47
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่